กันบ้างนะคะ แต่วันนี้ข่าวต่อไปไม่ได้เป็นเราสองคนเช่น่เคย
ค่ะ ใช เป็นหนุ่มๆค่ะ
เป็นหนุ่มๆน่ารักทีเดียวค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือน้องพีกับน้องว่านนั่นเองนะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของภาพเขียนที่เขาลงกินเนสบุ๊กอะไรนี่แหละ
อืมเห็นบอกว่าเป็นภาพเขียนสีชอล์กที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม ว้า
อ่าแต่ว่าก็ยังไม่รู้นะคะว่าภาพเนี่ยออกมาเป็นแนวไหนอะไรยังไงแล้วก็อยู่ที่ไหนด้วยนะคะ
ว จะสวยหรือเปล่าอ่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าน้องๆนะคะอยากรู้ไปติดตามได้เลยจากหนุ่มน้อยของเราทั้งสองคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนเช่นเคยครับกับผมพีเด็กชายรุ่งอรุณอุตระหนุ่มนายหน้าคมคนน่ารักรายงานตัวครับผม
และพบกับผมว่านเด็กชายนคเรศ พุทธิรัตน์หนุ่มน้อยมั่นนิ่งแต่จริงใจขอรายงานตัวเช่นกันครับ
แน่นอนครับถ้าเกิดเจอกับพวกเราสองคนแล้วจะต้องมีข่าวเด็ดๆโดนๆน่ารักน่ารักจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ
ใช่ครับวันนี้เรามีข่าวที่เกี่ยวกับประชาชนในกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กที่ช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานภาพเขียนสีชอล์กบนพื้นถนนและทางเท้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ครับ สีชอล์กนี่นะครับถ้าเกิดเป็นสีทาบ้านก็ไปอย่าง
ฟังไม่ผิดหรอกครับสีชอล์กที่เราใช้ระบายบนกระดาษเนี่ยแหละครับ
อยากเห็นผลงานแล้วครับผมว่าเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
Guinness World Record ได้บันทึกการทำสถิติการสร้างสรรค์ผลงานภาพเขียนสีชอล์กบนพื้นถนนและทางเท้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในย่านโนเลโบกาดหรือนอชบิดของกรุงโคเปนเฮเกนครับซึ่งมีผู้คนมากกว่า สองหมื่น คนใช้สีชอล์กแจกฟรีวาดภาพบนพื้นถนนและทางเท้าที่มีความยาวถึง หนึ่งกิโลเมตรกับอีก สามร้อย เมตรครับ
ท่ามกลางเสียงเพลงที่เปิดคลอสามารถสร้างแรงบันดาลใจทำให้บรรยากาศสนุกสนานและผ่อนคลายโดยหลังจากความพยายามไม่กี่ชั่วโมงพื้นถนนและทางเท้าตลอดความยาวหนึ่งกิโลเมตรกับอีกสามร้อยเมตรก็เต็มไปด้วยรูปธงชาติข้อความและรูปภาพต่างๆที่มีสีสันสดใสสวยงามครับ
หลังจากวาดเสร็จจนครบตามเวลาที่กำหนดก็มีการวัดขนาดภาพโดยวัดได้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ตารางเมตรล้มสถิติเก่า แปดพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตรซึ่งทำไว้ที่สหรัฐเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
ผลงานการสร้างสถิติโลกใหม่ดังกล่าวนี้เป็นความพยายามของโซวอตองค์กรท้องถิ่นในย่านโนเลโบกาดโดยได้รับความร่วมมือจากองค์กรท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
โหเยี่ยมมากๆเลยนะครับนอกจากจะประสบความสำเร็จโดยการล้มสถิติเก่าได้แล้วยังถือเป็นกิจกรรมที่ประชาชนในพื้นที่เขาได้ใช้เวลาร่วมกันอีกด้วยครับ
ครับ ครับแต่ผมว่านะครับถ้าเกิดไม่สามัคคีกันความสำเร็จนี้ก็คงเกิดขึ้นยากครับแต่ความสามัคคีนั้นไม่ได้อยู่ที่การวาดภาพบนพื้นถนนเพียงเท่านั้นครับแต่ความสามัคคีนั้นสำคัญต่อทุกๆงานเลยล่ะครับ
และตอนนี้ผมกับพีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการห้องข่าวเยาวชน
ห้องข่าวเยาวชน สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ